เอ็ม เอช เอ Cuisine สูตรลับฉบับเชฟ วันนี้เราจะมายกระดับ Fish and Chips เมนูทอดๆที่ดูง่ายๆนะครับทำยังไงทอดออกมาให้ไม่อมน้ำมันไม่เลี่ยนไปดูกัน ต้องบอกเลยนะครับว่า Fish and Chips เนี่ย original ของเขาก็คือปลาคอดนะครับนี่ก็คือปลาคอดแช่แข็งนะครับ pack size ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้เลยนะครับหาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขานะครับก่อนที่เราจะนำไปใช้เราก็จะเอาไปพักไว้ในตู้เย็น หนึ่ง วันหรือ หนึ่ง คืนก็ได้ ให้ตัวปลาเนี่ยคลายตัวน้ำแข็งออกนะครับแล้วก็จะมาซับปลาให้แห้งก่อนที่จะมาทำ ฟิชแอนด์ชิป นะครับผมเรามาดูวิธีการทำกันนะครับเริ่มแรกเราเตรียมแป้งทอดไว้นะครับจากนั้นเราปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยเล็กน้อยคนส่วนผสมแป้งเกลือพริกไทยเข้ากัน ขั้นตอนนี้นะครับก็จะทำให้รสชาติเนี่ยกระจายทั่วตัวแป้ง จากนั้นเราก็จะมาใส่โซดานะครับเนื่องจากว่าจะทำให้ตัวแป้งเนี่ยมีความฟู แต่ในความฟูของเขาก็จะมีความกรอบอยู่นะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือโซดาต้องเย็นตัวแป้งเนี่ยต้องเย็นจัดตลอดเวลานะครับหลังจากที่เราคลุกแป้งเสร็จแล้ว เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เป็นแป้งแห้ง จากนั้นนำปลานะครับคลุกแป้งแห้งอย่างนี้ ไม่ต้องหนามากนะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวประสานระหว่างเนื้อปลากับแป้งเหลวของเราที่เราผสมไว้นะครับแล้วเราก็นำไปจุ่มลงไปกับแป้งที่เราผสมไว้นะฮะแล้วก็นำไปทอด เวลาทอดนะครับอย่าปล่อยตัวปลาลงไปเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยตัวแป้งเขาจะไหลไปนอนที่ก้นนะครับและจะทำให้ตัวเนื้อปลาเนี่ยนะครับไม่เกาะแป้งแป้งก็จะไม่ฟูเต็มตัวชิ้นปลานะครับหลังจากที่เราลงไปทอดใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าเนื้อปลาเขาจะมีความฟูเนาะตัวแป้งที่มีความหนากรอบจะไปเคลือบปลาทั้งหมดนะครับทำให้ฟิชแอนด์ชิปเนี่ยมีความกรอบแล้วก็ตัวปลายังมีความนุ่มอยู่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้กรอบชัวร์ๆแล้วก็จะมาพักไว้นะฮะ ปลาทอดกรอบๆเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายกรอบๆและมีความอร่อยนะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์เอโร่ของเราตัวเฟรนช์ฟรายนะครับต้องบอกก่อนนะครับเอโร่ของเรามีเฟรนช์ฟรายหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบหยักแบบตรง สิบ มิลแบบตรง เจ็ด มิลนะครับก็จะมีให้เลือกหลากหลายหาซื้อกันได้ที่แมคโครเลยนะครับมาสู่กระบวนการทอดกันดีกว่า ก็เป็นเฟรนช์ฟรายไซส์ สิบ มิลนะครับ ก่อนที่จะนำไปทอดนะครับ เราก็จะเอามาคลายความแข็งออกนิดเดียวเท่านั้นก็สามารถใช้ได้เลย ทอดในอุณหภูมิปกตินะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปเรื่อยๆนะครับ ให้ตัวเฟรนช์ฟรายเนี่ยสุกแล้วก็มีความกรอบ ตอนนี้เฟรนช์ฟรายอ่ะสุกในระดับหนึ่งเนาะ ผมก็จะเอาขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ เห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ จะไม่เหลืองกรอบเลยทันทีนะครับ เราจะทอดเขาเรียกว่าสุกกึ่งหนึ่ง จากนั้นเราไปทอดซ้ำอีกทีหนึ่งพร้อมกับเฟรนช์ฟรายหน้าตาแบบอื่นๆ นั่นก็คือเฟรนช์ฟรายแบบ เจ็ด มิลนะครับ เส้นตรง แล้วก็เฟรนช์ฟรายแบบหยักนะครับ เราก็จะนำเฟรนช์ฟรายทั้ง สาม แบบเนี่ยครับลงไปทอดอีกทีหนึ่งเริ่มจากไซส์ใหญ่ก่อนนะครับ พอทอดมาสักระยะหนึ่งนะครับ ผมก็จะใส่ตัวไซส์ เจ็ด มิลลงไป ตอนนี้เฟรนช์ฟรายทั้ง สาม แบบของเราเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ สีเหลืองเสมอกัน ความกรอบก็จะพอๆกันด้วยนะครับสามแบบ สามสไตล์ เอกลักษณ์ความนุ่มความกรอบก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ เราจะใส่ตัวเกลือลงไปในระหว่างที่เขายังร้อนอยู่นะครับ จากนั้นแล้วก็คลุกนะครับ ตัวเกลือเนี่ยก็จะไปเกาะตัวเฟรนช์ฟรายได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวเฟรนช์ฟรายเนี่ยมีความกรอบมากยิ่งขึ้นด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาสู่กระบวนการทำซอสทาท่านะครับทำยังไงให้อร่อย เรามาเริ่มกันดีกว่า ใส่ตัวมายองเนสลงไปนะครับ แตงกวาดองหอมใหญ่สับ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็พริกไทยนะครับ คนส่วนผสมที่ใส่ลงไปนะครับให้เข้ากันเท่านั้น หลังจากที่เราคนส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใส่ตัวต้นหอมลงไปนะฮะคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซอสทาท่าที่จะกินกับตัว ฟิชแอนด์ชิปของเรา ไปสู่กระบวนการลงจานดีกว่าครับ เราจะใส่ตัวชิปลงไปทั้งสามแบบนะครับ แล้วก็ใส่ตัวปลาลงไปโรยด้วยพาสเล่นะฮะ โอเค เลมอนก็จะเยอะหน่อยนะ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวซอสทาท่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู ฟิชแอนด์ชิป สูตรของเรานะครับ การันตีแน่นอนว่าอร่อยนะครับ แล้วก็ทำได้จริงขายได้จริงด้วยนะครับผม ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผม